สบายดีเด้อทงเด้อ
สบายดี
ป้าบ่เห็นหน้าเห็นหนวด ไปใช้มา
หนอนยังบ่นะ
เอฟ ซี เพิ่นถามหาหลายหลายไปหาคนบล็อกมาให้เพิ่นแบบนี้ก็ แล้วไว้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าว่าเพิ่นสิอันทั้งก่อทั้งหยางไปเอาบล็อกน่ะซ่าเนาะ ทรายก็ฝนตกเลย ฝนตกผัดแห้งสีไหลไปนำหน้า โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อ โดยมาพบพ่อน้องอาตี้อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อเมื่อนี้กะมาเฮือนผู้วงพี่น้องเอ้ยหลังจาก
อ๋อน้องกำลังลงเลย
มาได้ขึ้นเฮือนใหม่เลยโมเพิ่นเนาะ
ก็กำลังคอย
อ่า พาผู้วงไปแต่ว่าเพิ่นพาไปส่งน้องเนาะพี่น้องเอ้ยมาแล้วกะพอดีแวะมาหาผู้วงบัดนี้กะฝนตกแห้งเลย เออลิ้นพี่น้องเอ้ยแข่งฝนมานี่ มาแล้วแล้วกะแวะว่าสิมีหยังเฮ็ดซอยกันอีกมื้อนี้กะเนาะ
มันลงไม่ได้ดีเพราะว่ามันตัดคลิปไม่ได้
โดย เดี๋ยวกะสิไปเบิ่งเลยพี่น้องไว้มามันเห็นฮอไซแล้วเนาะโดย โดยพี่น้องอ้าบรรยากาศมื้อนี้เนาะฝนตกพี่น้องไอ้ตกลิ้นหั่นนะ แบบ เปียกเลยพี่น้องไอ้ลิ้นกะแข่งฝนมาเลยมื้อนี้ก็ได้ จักสิเฮ็ดได้หรือบ่พวกทรายก็ไหลไปน้ำน้ำเบิดเนาะ ฝนตกพี่น้องไอ้ซุมื้อนี้ก็ได้พวกทางไอ้ธงเพิ่นก็เนาะเอาสบายดีปะทอง
เวลาจะไปทำน้ำนะ
กินข้าวแล้วบ่เจ้านะ
สบายดี ยัง
ใส่พอประมาณ
ยังพี่น้องเอ้ย ยังได้ขอไก่ว้า <laughs> เห็นแล้วแล้วบ่
อืม
เออเปียกอยู่บ่หมองนอนคืนนี่นะ
เพีย
เอออดเอาอะไรเฮ็ดจังไดเนาะ เฮ็ดใหม่ก็ยากพี่น้องเพื่อสิแล้วเด้อฮะ ดินทรายกับพี่น้องเนาะ
อะไรใช้ตลาดเลย
บ่กำลังมาเผื่อมันเผามา
แม่มันแม่อันเอาไอเดียนเอาโหมไปโกด
อืม
เอาโหดูโถโถโม่คือ
โหน้องหมอมาวิวาวีดอยู่
แบบหัวหัวหัวโน่เขาบอกอยู่
หืม
อืม
ซื้อน้ำหมักเล่ง
โดยเอาสบายดีเด้อทงเด้อ
สบายดี
ป้าบ่เห็นหน้าเห็นหนวด ไปใช้มา
หนอนยังบ่นะ
เอฟ ซี เพิ่นถามหาหลายหลายไปใช้มานะ
ตัดคลิปบ่ได้ก็อยู่แถวนี้แหละอยู่เพื่อนนี่แหละ
เออแต่แบบว่าถ่ายแล้วตัดลงบ่ได้บ่
แม่นถ่ายแล้วก็ตัดลงบ่ได้
อืม คิดว่า
เข้าทั้งสองทั้งอีสานก็
แอปแอป CapCut แล้วก็อันนี้บ่
อืม แอป CapCut แล้วก็อีสานก็กับแอปอันโตขาวๆนะ
เพิ่นตัดรูปหั้นนะจากแอปอิหยังลืมเลย
นี่
แอ
แอปอันนี้นี่
อิหยังน่ะลืมเลยบ่จื้อซ้ำ เออ แบบมันมันตัดคลิปบ่ได้แล้วก็เลยก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะ
แม่น
คือว่ามีหน่วยเดียวบ่หรือสองหน่วยโทรศัพท์เจ้า
สองหน่วยก็มันเป็นเบอร์สอง
เออมันเป็นนำหยังวะ
บ่ฮู้เหมือนกัน
คือบ่ลืบลองลืบแล้วก็โหลดใหม่
ลองแล้วลองหลายเทื่อเลย
เออ แต่พ่อพี่น้องบ่ได้เห็นถ่ายคลิปลงเลย
ถ้าเรา
เอฟ ซี ถามหาหลายหลายว่าไปไสไปไสเนาะ
มื้อนี้ก็มาก้อยมานั่นปูนมาก้อยปูน
เออเพิ่นมากอยปูนซอยพี่น้องมื้อนี้เนาะ
คนดี เบิดรถ
มีแต่ว่าลองลืบโหลดใหม่ฮะแหละเฮ็ดจังไดสบายดีล่ะ
แล้วก็กินเพชรเลย
ตุย่าดู
อ้าวลืมเลยกันหน่อยคือ
เด้อ <laughs> หนาวแล้วเบิ่งนี่
ที่มันอยากขนมอะไรก็
อืม ทางผู้วงเพิ่นก็มาแต่ซื้อแนวกินเลยนะพี่น้องแข่งพ้นออกมาแป๊บเดียวกะ
ไปเลยมาพี่นะ
อ้ายเพิ่นก็มาซอยเนาะมื้อนี้เนาะ
รู้ไทยนั่นเลยสิ
อ่ะ
เจอเพลงใหม่เอา
อืม
ไปดี
ตาเปียกหมดเลย <laughs> บอกให้ซื้อซื้อน้ำมันมาก็บ่ได้ซื้อมึง
เอา
ไปส่งเสียงมาข้างใน
บอกบอก คอยพอดีเบิ่งโทรศัพท์คุณโทรศัพท์ไปสายเพื่อน <laughs> โทรศัพท์ไปสายอยู่คุณ เคยบ่ได้ฟัง
หัวเฉยมึงนี่ <laughs> เพิ่นซื้อหยังมากินน่ะ
ซื้อตาม
มึงนี่เฮ้ยเขาสิย่างไปย่างไป เออสิตำซั่ว
มา
สวยแหละพี่น้องคือแบบคือยังเศร้าอยู่ในเนาะมันบ่แดดหั้นนะ มื้อนี้ก็อายเพิ่นก็มาซอยเนาะ เป็นอันโทรศัพท์ว่ะแต่พอลงคลิปบ่ได้ บอกให้เพิ่นดึบแล้วก็ลองอนามัยเนาะแต่ว่าของน้องลาตี้ก็โหลดโหลดแอปนะคือกันพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เป็นเนาะอาจจะเป็นนำโทรศัพท์บ่หรือว่าจังใด ก็ว่านี่ก็พากันค้นบล็อกมาให้อ้ายเพิ่นเนาะพี่น้องกับครูวงป้าแม่นี่แหละเพิ่นก็ก่อขึ้นได้ซำนี้เนาะ ซอยกันมันจังแล้วไวพี่น้องแบบเฮาบ่ซอยก็คือนานแล้วหั้นนะ
แม่ครับ
ห้องนี่ก็ยังอยู่เนาะยังบ่แล้วปานใดยังบ่เสร็จสิ้น
ดูไปละ
เพิ่นสินั่งอยู่ไสเฮ้ยคือบ่ขึ้นมานั่งอยู่เทิงนี่
เอาไหมอ่ะ
ระวังหมดตึกเด้อเวลานอนน่ะ เปียกหมดเลย <laughs> ก็เลยคิดว่าเพิ่นเอาโทรศัพท์ไปนำ โอ้ได้ตำมาพี่น้องเนาะทางนี้ก็คือหนังตำแท้
อะไรอะไรเดินจัง
หมากับพ่อหมา
อย่าดื้อได้บอกอันนี้
เจ๊เจ๊ไล่อะไร
ไล่ออกในลิ้นหมานะ
เจ๊
หนาวน้องลิน บ่ได้ไปเฮียนบ่มื้อนี้
ฮะ
อืม เพิ่นเออเพิ่นนั่นนั่นเลยเด้เพิ่นเซ็งแล้วก็มีแต่อันนั้นล่ะว่าแม่นบ่ลิน บ่ได้ไปอีกแล้วมื้ออื่น
ไปไปเบิ่งคะแนนเหรอคะ
แล้วก็มา
อยากไปก็ได้บ่ไปก็ได้มื้ออื่น
อืมไปเบิ่งคะแนน คือบ่
เอาเงินตำหมดส่วน
ได้ห้องเด็กๆห้องเด็กน้อยมากินเลย
บ่ได้กินข้าวเด้อ
แล้วน้อยบ่กินข้าวบ่ละน้อยเบิ่งยังอะนะ <laughs> บ่กินข้าวบ่ <laughs> พากันเบิ่งหนังเบิ่งหยังอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเออหาก็เห็นหน้าเห็นหนวดว่ะ <laughs> บ่เห็นลายมือเนาะ ไปก็ถามหาพี่น้องเอ้ย
อืม ให้ได้ดินเอง
อ่าหลายคนเนาะ
กินข้าวตี
เอาเลยกินเลยเอากินเลย
ล้างมือแล้วว่าเด็กน้อยพวกนี้
เพิ่นมากินนะแม่เอ้ยเปลี่ยนเครื่องอยู่หันแหละมาสิเห็นแต่กระโตก
มาเด้อพ่อแม่มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าว
มันน่ะบ่ล่างก็ได้
<laughs> ส่วนแซ่บ ป้าเห็นเห็นแต่หัวบ่เห็นหน้าเลย
มามา
จะบอกกินบะ
กินโลดเอออิ่มเลย มันจะมา นั่งลงฮัมเออ
ใช้แล้วมาถูนะถูตามมาบ่มีมาถู
ป้าพี่น้องเลย
เอาไปเอาไม่ดูหน่อย
น้องลินให้อ้าปากค่ะกันเลยเห็นแต่เห็นแต่ลิงไก่ แซ่บบ่ลิน
มีเพชรไหมหนึ่ง
เผ็ดหน่อยหนึ่ง
นี่ไปหนึ่ง
อืม
ตั้งกระปุ่นในยังใส่มีตัว
เขาเจ้าอยากใส่เขาบอกบ่ให้ใส่ก็ได้ อ้าพี่น้องเอ้ยเห็นแต่มือเลยอันนี้ บ่เห็นหอดอันกระโตกเขา กินกิน
เอาข้าวเนี่ย
มันไปกินกินไป
เรื่องทำค่ะ
บรรยากาศกินข้าวพี่น้องฝนตกซ้ำเนาะ
ที่แรกคุณเป็นมาจังแล้ว
เปลี่ยนเครื่องเลย
เพิ่นบอกกินก่อนเลย
มาแล้ว
บ่ได้กินซะนะเฮ็ดอีหยังนะตัดคลิป
มันเบิดได้เบิดก่อนได้กินก่อนนะ
เรา
เอาแนวเอาแนวกินได้เมียนให้นะ ไก่นะเจ้าจับมาเลยบอกวานนี่
เอาอัวไว้แล้ว
บ่แม่นเพิ่นเองแล้วบ่จัง
ฮะ เพลงอย่างสุด
อาจจะกินแล้วบ่จักตอนเช้านะ
มันเช้ากินกันมานะ
เพิ่นก้อยปูนถาเนาะ ทางนั้นก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้องเลย
เฮ้ยไป
ฝนนี่ตกเบิดมื้อเนาะถ้าว่าเฮ็ดเวียกกลางแดดบ่มีอันหลังคานี่ป้อแห้งแล้วแหละแห้งบ่ได้เฮ็ดเลย
หัวไข่ท้องท้องหน่อย มันบอกว่านั่นน่ะนะ
แลกเพิ่นกินข้าวเลย
เป็น
เงียบพี่น้องนั่งอยู่กับต๊อบพู <laughs> เพิ่นกำลังเอาใจใส่ตัดคลิปเพิ่นเนาะ หม้องนอนแม่เพิ่นก็เปียกเบิดเพิ่นว่าแต่ว่ามันก็บ่มีหม้องนอนเนาะ ช่วงนี้ยามฝน
เมื่อเนี่ยเต็มมาเต็มเลย จอ
มานอนพี่เด้อ
อันที่นอนน้ำไผ่
นั่นอยู่นะมันมันเพื่อนบอกอ่านอันนั้นได้อยู่แล้วมั้ง
มันก็นอนอยู่ใส่สิ
อืม
เงินมาทั้งเงินไปนอน พรำ
มันบ่มีหม้องนอนเนาะ หลายคนซ้ำ ถ้าสิไปนอนอยู่พุ่นก็มายาก
พวกเขาบริษัทประแดกมันคือเพชรแท้
อื้อบอกให้เพิ่นเฮ็ดเพจบ่จ๊ะ โคกเท่าใดลินนี่
หกเก้าพัน
อืม
ว่าเออแหละว่าบอกเอาเพชรปันไดเดอร์
อืม เด็กๆยังกินได้เฉย แต่แซ่บน้องละหน่อยกินนะ
น้องบ่กินมัน
มันเป็นนะ
อืมก่อนโหลดไปซ้ำเบิดละ
จะไปเกลือไก่อยู่บ่เช้านี้นะ
เฮ้ยดี อืม
เออ ไปเกลือไก่ให้เจ้าของสวนเพิ่นพี่น้องเนาะ
มา
น้องวันดีก็ได้ อืม หัวหัวว่าหัวโนพี่น้องยังบ่ได้ลงอยู่แล้วนี่นะแต่ว่าว่าใส่
ว้าว
มันบ่แม่นแนวเพิ่นสิว่ามันลงพี่น้องเอ้ย ให้ซื้อยาหม่องมันบ่แม่นอันนี้เฮาเว้าอยู่ พาไปกวดโลด
อืมมันยามองและน้ำยากระบุน
เออยากระบูนน่ะมันบ่ได้แม่นแนวมีแต่ใส่ไปเฮาเจ็บหัว พอหอมซื่อๆ พอตัวเพิ่นล้มหั้นแหละพี่น้องเนาะอันนั้นกับพ่อหั้นแหละ เด้ นุ่มๆค่ะ เจ็บบ่ล่ะเฮ็ดนี่เจ็บบ่ <laughs> บ่ตอบ
มองบีบ บีบคอยก็เจ็บ
ถ้าบ่ได้เจ็บนะมันเป็นหยังคือเป็นแนวนี้เนาะ
บีบคอยนะบ่เจ็บมันได้เอาบีบแห้งเจ็บเลยค่ะ
นี่นี่เฮาเฮ็ดน้อยๆเดียวนี่ยังว่มว่ำว่ำลงได้ แต่ว่าเพิ่นยังบ่รู้สึกเด้พี่น้องเนาะเบิ่ง มีแต่ไปให้หมอเพิ่นเอ็กซเรย์เบิ่งให้หั้นแหละ เจ้ามีอันซัมมโนยังบ่ทันมีเนาะว่ามีแล้ว
ยัง
ลองไปเบิ่งก็บ่แพงดอกบ่ไปโรงหมอใหญ่ก็ยา หม้องโรงหมอหม้องวงเวียนนี่เด้
อืม
ย้านว่าเพิ่นเป็นทางในเนาะ
เราจำแกเลย นี่ก็จะมันฮะ เราจำนะนุ้ย
อืมคือยืนเลยนะคะ
แล้วหน่อยกินให้เป็นตาแซ่บค่ะ แซ่บบ่ อืมพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ยังแต่ถ้วย
เจ๊
กินหลายคนเนาะจนบ่พอกินพู้นแหละ
นี่คือข้าวก็เลย
ฝนก็ตก
บ่งมาบ่งมัน
โอ้ ลินเบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ยฝั่งไทยเป็นจั่งใดเนาะตกอยู่บ่ ทางฝั่งลาวเลยตั้งแต่คืนนี้
เดี๋ยวต้องนอนเราจะช่วยบอกเขามันหลังขึ้นเถอะ
นี่เพิ่นก็ก่อวานนี่คนบล็อกเนาะพี่น้องหากะเพิ่นก่อขึ้นมานี่หั้นแหละยังบ่แห้งครับ วานนี้แห้งละ พากันคนบล็อกมาแล้วก็ทางอ้ายเพิ่นก็เป็นคนก่อเนาะทางอ้ายม่ำเพิ่นน่ะ ช่วยกันไปแล้วก็สิแล้วไวอยู่ดอก ถ้าคนบล็อกมาให้เพิ่นแบบนี้ก็ แล้วไวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าว่าเพิ่นสิอันทางก่อทางย่างไปเอาบล็อกน่ะช้าเนาะ ทรายก็ฝนตกเลย ฝนตกผัดแฮ่งสิไหลไปนำน้ำเนาะซื้อแพงซ้ำ บล็อกก็ยัง บ่หลายพี่น้องเนาะแบบเอามาใส่เรือนเบิดเลย <laughs> ปูนก็คือกันเนาะเพราะว่าน้องราตรีสั่งมาตอนนั้นว่าสิเฮ็ดห้องน้ำอันน่ะสิบ สิบเป๋าแล้วก็ บล็อกสองร้อยก้อนเนาะก็เอามารวมใส่นำเรือนเลยพี่น้องบล็อกก็ ถ้าว่าห้องน้ำก็มันก็สำคัญเนาะพี่น้องแบบมี เอฟ ซี เพิ่นเม้นถามเนาะว่าเป็นหยังน้องราตรีคือบ่เฮ็ดอิหยังประมาณนี้หั้นนะ ก็เฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็อัน มีเสาอิหยังเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่าบ่มีเงินค่าสร้างหั้นนะ เพราะว่าไอ้ม่ำเพิ่นตอนนี้เพิ่นก็กำลังเฮ็ดอันก่อเรือนให้ผู้วงอยู่ ถ้าว่าเพิ่นสิเฮ็ดตัวนั้นก็ มันสิบ่แล้วเนาะ ถ้าว่าเราสิมาหาเพิ่นเฮ็ดก็ต้องได้จ่ายค่ามือให้เพิ่นคือเก่าหั้นนะเพราะว่าเพิ่นช่วยมาก็ หาก็ช่วยส่ำนี้เนาะซื้ออันปูนแล้วก็เป็นผู้ใหญ่คนเดียวกันเนาะเป็นอ้ายคนเดียวกันพี่น้องที่เพิ่นซื้ออัน เพิ่นซื้อบล็อกอันมาก่อห้องให้ผู้วงกับซื้อปูนหั้นนะ เป็นอ้ายคนเดียวกันที่เพิ่นช่วยเข้ามา แต่ว่าถ้าเรามีเงินค่าสร้างแล้วก็คือแบบให้เพิ่นเฮ็ดไผเฮ็ดก็ได้เนาะมันก็แล้วไวพี่น้องเอ้ยแต่ค่านำค่าสร้างนี่แหละแบบเราสิไปหาเพิ่นเฮ็ดละล้าก็มันเป็นไปบ่ได้เนาะ ไผก็แบบบ่อยากมาเฮ็ดหั้นแหละเนาะ ให้ไผเฮ็ดก็ต้องได้ให้เพิ่นคือเก่าแบบบ่หลายก็ พอได้กินน้ำ ตอนแรกก็สั่งมาสองร้อยเนาะแล้วก็ อันนี้ก็บล็อกห้าร้อยก้อนนี่ก็แบบยังหลายอยู่เนาะ ประมาณนี้แหละครึ่งนี้มา อันนี้เราบล็อกใส่ห้องน้ำแต่ก็เอาไปรวมกันเบิดแล้วไปก่อเฮือนเบิดแล้วเนาะ ให้แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ฝนตกแบบอ้อบ่หยุดเลยตั้งแต่มานะ มื้อนี้ก็หาก็เห็นไอ้ธงเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็นเพิ่นมาเนาะตั้งแต่มานี่ก็ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามหลายแต่น้องราตรีก็บ่ได้ไปบ้านสายบุญหั้นนะก็บ่ฮู้แนวสิตอบว่าเพิ่นอยู่ไส ถามเพิ่นว่าลงคลิปบ่ได้ว่าเนาะตัดคลิปบ่ได้ว่า มันโหลดคลิปบ่ได้ว่ะ โอ้มืดฝนน่ะเนาะมืดแท้มืดว่า ฝนฟ้า อืม ทางนี้ก็เพิ่นก่อมือซืนนี่บ่พี่น้องแม่นแล้วเนาะมื้อซืนนี่ เพิ่นก็ก่อได้ขึ้นนี่ยังบ่ทันเทคานเนาะทางนี้ อ่าเบื้องพุ่นก็เพิ่นก่อสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้ก็ห้องผู้วงพี่น้องเอ้ยเฮ็ดทางนี้ให้มันแล้วก่อนหั้นนะ แล้วก็ย่างเบื้องนี้ถ้าเพิ่นก่อสุดนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วบัดนี้ก็เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ก่อผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ทางผู้วงกับน้องราตรีก็เฮ็ดหยังซอยได้บ่หลายมีแต่คนบล็อกก้อยปูนพอได้เนาะอันนะยอมรับว่าได้อยู่ แต่ถ้าว่าเราเฮ็ดแนวอื่นนะเราเฮ็ดบ่เป็นหั้นนะ ก็ได้ซอยบ่หลายหั้นแหละ มามื้อนี้ก็ฝนตกซ้ำเนาะ จักสิเฮ็ดหยังได้ มันนานแห้งเนาะถ้าเทคานก็มันบ่แดดหั้นนะ มีแต่เพิ่นก่อนี่แหละนี่ นี่ก็ก้อยปูนไว้ อ๋อติโตมาบัดนี้ เดี๋ยวแล้วสิกินตำหลังสิกินหยังวะ
เราแบบไหว
กินถ้วยเลย ระแวงไว้แล้ว เออว่าอยู่ น้องกระทิงเฮงกินเป็นตาแซ่บแซ่บบ่ล่ะ อืม บ่อ้าปากเด้อเว้าเด้อว่าจบดีแซ่บ น้องละน้อยนี่แห้งคักโตแห้งๆนี่กินหลายได้ได้นี่ <laughs> เออหยำดีๆเลย ทั้งแม่จักอิ่มหรือบ่เนาะ <laughs> ลูกกินบ่
เนาะ
น้องมัน
นี่นี่มา
เอาข้าวใส่หลายๆเนาะ น้องลินก็กินบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้ ตำนี่ก็เกลี้ยงถ้วย
แม่ผูกแขนเลยเด้อคนเลยเด้อ คนไปไปซื้อน้ำทำทำว่า
ทางไอ้หม่ำเพิ่นน่ะมากินข้าวเนาะ เพิ่นมาแต่เช้าเลยสวยแล้วก็มากินข้าวแล้วพักเที่ยง อ่าฝนตกแล้วก็แบบสวยแล้วก็คือยังเช้าอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมืดครึ้มฝนหั้นนะ
แบบหนึ่งเขาได้ไหม
ไผอันนี้เพิ่นก็เอามาเลยเนาะไผอันโซลาร์เซลล์เพิ่นนี่ตอนแรกก็สิอยู่ทางสวนเพิ่นพู้นแหละแต่ว่าเอามาแล้ว ย้านคนลักว่ะ
เจ้าน้ำเจ้าอ้าวเอาก็ได้
อืม
เจ้าจะนำท่าละห้า เอาเรื่องนี้แล้ว
<laughs> หยำดีๆเลย
ก็ เฮ้ นี่ลำน้อย
เลี้ยงมาไว้หาน ผู้วงเพิ่นก็กำลังลงคลิปอยู่ตอนนี้ เพิ่นถ่ายตอนใดนะ
มื้อเช้านี่เด้
เออ ฝนตกซ้ำ ลงได้บ่
เน็ตเบิดแล้ว
เน็ตเบิดแล้ว ลงยากเลยพี่น้องแถวนี้นะ
เบิดไวเถอะบ่
เพิ่นเติมตอนใด
ไปเติมหากะเติมนี่นะหวังบ่ดน
อ๋อมันลงคลิปลงคลิปเฮาลงคลิปกันเบิดไว้แล้วเฮาทั้งลงคลิปทั้งหลิ้นหน่วยเดียวกัน
อืม มึงไปกวดเบิ่งดูบ่เทื่อมันตัวข้อย
ไม่กวดมาก่อน <laughs> มันแบบโล่งอยู่เนาะแต่มันอันนั้นสัญญาณบ่ค่อยดีแบบเฮาลงคลิปก็ช้า
แล้วก็มันก็เลยนั่นเนาะมันเลยเบิดไวมันก็
อืม หม้องนอนพี่น้องเอ้ย
ศูนย์
ผู้ศูนย์กี่มันไปว่าเบิดแล้ว ศูนย์
เออเขาลงคลิปอะไรวันนี้นะ
<laughs> เป็นหยังอะนะ คือบ่ลงอะคลิปนะ
ฮะ
คือบ่ลงคลิป
อันนั้นเน็ตเบิดเลยถ้ากับเบิดเมื่อกี้นี้เตือนมาเลย
เตือนเลย
ศูนย์กีบเลย
ศูนย์กีบ
เฮ็ดเอาได้เนาะบาทนี้
เพิ่นกินข้าวเลย
ยัง
ก็บ่กิน หัวหยัง <laughs> ลดหุ่นบ่
บ่จักหน่อยก็กิน
อืม
เฮ็ดอะไรวะ
ไปเชื่อม Wi-Fi ก็ได้ เดี๋ยวซ้ำ
เชื่อมนำผู้ใดเด้
อ้ายเพิ่นเน็ตแรงบ่อย่าว่าเน็ตแรง
อืมสัญญาณก็บ่ค่อยดีเพราะว่าฝนตก
ฝนตกแล้วแฮ่งบ่มีสัญญาณเนาะ
แม่น
อืม
เดี๋ยวนี้เนาะบัดนี้
เพิ่นถ่ายคลิปแล้วลงยากได้พี่น้องแถวนี้กับกับลงคลิปยากแล้วก็เน็ตเราบ่มีนี่ก็ลงบ่ได้เนาะ อืม เช้านี้คนบอกให้อ้ายม่ำเพิ่นบ่
แม่นคนได้น้อยเดียวนั่นดอก
วานนี้ วานนี้เราว่าคนหลายเติบเนาะก่อนตอนค่ำๆนะพี่น้องเอ้ยพอดีเพิ่นมาเพิ่นก็ก่อ ก็ได้หลายเติบอยู่ อ้าตอนนี้เพิ่นก็มากินข้าวพี่น้องแวะมาก็พอดีฝนตกเปียกเบิดเนาะทั้งหนาวแท้หนาวว่า <laughs> โดยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็สิขอจบคลิปก่อนบัดนี้เนาะเดี๋ยวไปหาคลิปลงก่อนเพิ่นกันเนาะเอาสบายดีเด้อ
สวัสดี
โดย ลินเบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮ็ดอันกลางเดินนี่แฮ่งเฮ็ดบ่ได้เลยเนาะ ใครแต่ว่าอยู่มันมุงหลังคาแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มีอ้ายธงเพิ่นมาอยู่ ก็หาก็เห็นพี่น้องเนาะจักเพิ่นมาแต่เช้าหรือว่ามาตอนใดเนาะ เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้น้องราตรีต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี